ฮัลโหล มาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้านะ อ่า เรามาแก้ตัวหน่อยนะคะ ลูกค้า สำหรับพื้นสักนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้านะ จริงๆแล้วนิชาจะบอกว่ายาวอยู่ที่เจ็ดเมตรนะลูกค้านะ ไม่ใช่หกเมตรนะคะ ตอนแรกนิชาก็กะระหว่างเสาไม่ได้วัดอะค่ะ อันนี้พอมาวัดเนาะ โอ้โห ลูกค้า พอขึ้นรถแล้วคือมันเลยรถอะค่ะ มันต้องเปิด เปิดฝาท้าย ซึ่งรถนิชามัน ยาวอยู่ที่ เอ่อ หกเมตรห้าสิบนะคะ แต่ทีนี้ไม้เกินมาเราก็เอะใจ เอ๊ะ ไม่ใช่หกเมตรแน่ๆนะคะ ลูกค้า เจ็ดเมตรนะคะ ลูกค้านะ ความยาวเจ็ดเมตรนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าดูลายนะคะ เป็นไงคะ ลายสักนะคะ ลวดลายเขานี่แบบ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาอยู่แล้วนะคะ พอเราเห็นลายนี้ก็คือเราจะรู้ทันทีคือสักทองเก่านะคะ ลูกค้านะ อ่า ลายสักทองเก่าจะขึ้นกว่าลายสักใหม่นะคะ ลูกค้า ลายเขาจะจะเห็นชัดกว่านะคะ แล้วก็เวลาเราปัดใส่ข้างหน้าลายจะสวยกว่าไม้ใหม่นะคะ ไม้สักเก่านะคะ แล้วก็ ไม้สักเป็นไม้ที่นิชาบอกเลยว่าทนที่สุดนะคะ ลูกค้านะ ทนที่สุดปลวกไม่กิน ทนแดดทนฝนนะคะ แล้วก็ไม่ผุนะคะ ไม้สักจะเป็นไม้ที่ไม่ผุนะคะ ลูกค้า โอ้โห ตอนแดดแรงๆนี่เป็นไงคะ เห็นชัดไหมคะ นะ เห็นลวดลายชัดๆเลยกันเลยนะคะ นี่นะคะ ลายสวยๆนิชาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ สำหรับความยาวเจ็ดเมตรนะคะ ชุดนี้นะคะ มีตั้งแต่หน้าแปด หน้าเก้า แล้วก็หน้าสิบเอ็ด แล้วก็หน้าสิบสอง สิบสามนะคะ แล้วก็หน้าสิบสี่ครึ่งนะคะ ลูกค้ามีอยู่แผ่นหนึ่งสิบสี่ครึ่งนะคะ นอกนั้นจะมีหน้าสิบสาม สิบสอง จะเยอะนะคะ หน้าสิบสามกับสิบสองจะเยอะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ชุดนี้ยาวเจ็ดเมตรทุกแผ่นนะคะ ลูกค้า ที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวยาวหกเมตรจะลงมานะคะ ชุดนี้ยาวเจ็ดนะคะ ยาวหกเมตรกำลังงัดกันอยู่ข้างบนนะคะ อ่า ท่านใดสนใจชื่นชอบไม้สักที่แบบสวยไม้ร้อยนะคะ ชุดนี้จะเป็นไม้ร้อยเลยนิชาบอกเลยนะคะ ความหนาของเขาจะอยู่ที่ สามเซนทุกแผ่นนะคะ ลูกค้านะ สามเซนทุกแผ่นนะคะ ลูกค้าที่ชอบไม้สักนี่แค่เห็นลายเราก็แบบ อยากจะได้แล้วนะคะ ลูกค้านะ สั้นสั้นสั่นสู้สั่นสู้ลายนะคะ เวลานิชามาดูแบบไปดูบ้านเก่าอย่างเงี้ยค่ะ เวลาลูกค้าเขาให้ไปดูเงี้ย พอเห็นไม้สักเราโอ้โห เห็นลายแล้วเรา โห ยังไงเราก็ต้องซื้อให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ เพราะว่าความชอบหนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ว่า เอ่อ จัดอันดับเป็นไม้ที่แพงกว่าเพื่อนนะคะ ไม้สักนะคะ ไม้สักไม้ประดู่นะคะ แล้วก็มะค่านะคะ ที่ว่าลูกค้านี่นิยมที่สุดนะคะ ชอบที่สุดก็คือจะมีไม้อยู่สามตัวนี้นะคะ นอกนั้นก็จะลองๆมานะคะ ลูกค้านะ อ่า โอเคนะคะสำหรับพื้นไม้สักเรา เดี๋ยวนิชาจะไปจัด อ่า อ่า ราคาให้ ให้ถอนตะปูแล้วก็ เราไปแต่งนะคะ แต่งหัวให้จะได้เพื่อจะได้รู้ว่าหน้าอะไรนะคะ มันจะได้เช็คเป็นยกได้นะคะ แล้วนิชาจะจัดไปนะคะ ว่าเราจะขาย ยกเท่าไหร่นะคะ ชุดนี้ อาจจะจะแพงหน่อยแต่ก็ มันก็ต้องเป็นไปตาม ตามไม้นะคะ ลูกค้าไม้สวยนะคะ ราคาก็ต้องสวย ลูกค้า อ่า อยากได้นะคะ ใช่ไหมไม้ร้อยนะคะ ลูกค้านะ อ่า เราก็มาจัดกันไปนะคะสำหรับราคา ลูกค้าจะไม่เกี่ยงอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม้สวยนี่ลูกค้าไม่เกี่ยงเลยเอาจริงๆใช่ไหมคะลูกค้าอ่านิชารู้นะคะ อ่า ชุดนี้สวยๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดว่านิชาจะ อ่าขายในราคาเท่าไหร่นะคะ ต่อยกนะคะ ลูกค้านะแต่ยังไงนิชาก็ไม่ได้ขาย ถึงสี่หมื่นแน่นอนนะคะ เพราะว่านิชาคงทนในเอ่อ ในร้านที่ว่าขายไม้ในราคาส่งอยู่นะคะ ลูกค้านะ <laughs> เราจะขายกันอยู่ในราคาส่งนะคะ ลูกค้าอ่ะแดดร่มลมตกแล้วนะคะโอ้โหเมื่อกี้แดดแรงมาก อ่ะอันนี้จะเป็นเสานะคะ ลูกค้านะ เสาไม้แดงนะคะ ลูกค้าเสาไม้แดงจะมีทั้งหมดอยู่สิบห้าต้นนะคะ ยาวอยู่อ่าจะยาวอยู่ที่ สามเมตรสิบนะคะ ลูกค้านะ นะคะ หน้าหกนะคะ หน้าหกครึ่งนะคะ ลูกค้า หน้าหกครึ่งทุกต้นนะคะ ลูกค้านะยาวสามเมตรสิบนะคะ สวยมากนะคะ เสาไม้แดงแล้วก็ไม้ประดู่ก็มีนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ไม่ดูไม่แดงนะคะชุดนี้นะคะ มีดูทั้งดูทั้งแดงแต่นิชาจะขายถูกนะลูกค้านะ ขายชุดขายแค่ต้นละพันนะคะ ลูกค้ามีสิบห้าต้นนะคะ เราขายกันอยู่ที่หมื่นห้าปกติ ปกติจริงๆแล้วนิชาขายอยู่ที่พันห้าถึงสองพันนะคะ บางร้านเขาขายกันอยู่ที่ต้นละสองพันห้านะลูกค้าไม่แดงไม่ดูนะคะเขาขายกันอย่างนั้นจริงๆแต่ร้านนิชาเนี่ยจะเป็นร้านส่งนะลูกค้านะเราก็จะขายกันถูกๆอ่าตอนนี้มากันแล้วนะคะสำหรับเสานะคะ เริ่มทยอยเอาลงมาแล้วนะคะ นะคะ เสาเริ่มทยอยเอาลงมาแล้วค่ะจะหมดแล้วนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ข้างบนนะคะ นะคะ เห็นไหมคะเสาสวยทุกต้นนิชาบอกเลยชุดนี้ถ้าใครได้ไป คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับเสานะคะหมื่นในราคาหมื่นห้าไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้า ราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็ตามพิกัดอ่า ระยะทางเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า โอเคค่ะท่านใดสนใจอะไรก็ รีบทัก มาได้นะคะ ลูกค้านะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะคะ เบอร์เดิมไหมคะคนสวยคนเดิมนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย